สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ brf และนี่คือ Metal Gear Solid V episode ที่ ห้า แล้วนะครับ Oh yeah Over the fence ข้ามรั้วแปลแบบ Google ตรงๆ <laughs> บอส
Boss, the Soviet engineer is being held prisoner at the Huaxin barracks.
วิศวกร ฝ่าย Soviet คนหนึ่งถูก จับขังเป็นเชลยใน ค่ายวัคซิน
You need to find him and get him out.
คุณต้องไปตามหา ตัวและช่วยเขาออกมา
He tried to defect from the base camp up north, but it didn't work out.
เขา พยายามหนีออกจากค่ายทางฝั่งเหนือ แต่หนีไม่ สำเร็จ
Now they're holding him at Huaxin.
ตอนนี้เลยถูกเอาไปขัง ไว้ที่วัคซิน
He's offered his technical skills to us as long as we can guarantee his safety.
เขาให้ข้อเสนอ กับเราว่าจะช่วยทางด้าน Technic ถ้าเราช่วยเขาออกมา ได้อย่างปลอดภัย
You have to extract the target.
คุณต้องไปพาตัวเป้าหมายกลับฐาน โอ้โห ไม่ยากอีกแล้วครับ ไอ้ลักพาตัวคนเนี่ยสบาย <laughs> เอาละโอเค ขั้นตอนแรกก็ดูไอ้ดอยก่อนเลย ว่าเป้าหมายอยู่ไกลจากเราแค่ไหน
Boss, your target just happens to be the man who developed your prosthetic hand, and he's the only one capable of maintaining it.
บอส เป้าหมายของคุณดูเหมือนจะเป็นคนที่ทำแขนเทียมให้ คุณ และเขาเป็นเพียงคนเดียว ที่จะช่วยบำรุงรักษาแขนนี้ได้
If we bring him in,
ถ้าเราพาตัวเข้ามา
I'm sure he'll be able to modify it in all kinds of ways as well.
ผมโคตรแน่ใจ ว่าเขาต้องช่วยปรับ แต่งแขนเทียมให้คุณได้อย่างมากมาย หมีเปล่าวะน่ะ ถ้าใช่ก็เห็นหมี เลยเนี่ย
Careful down there, boss.
งั้นเราไปดูหมีกันนะครับ เราจะได้เห็นหมี เห็นตูดโด่งๆตรงนู้น น่าจะใช่ เขาบอกว่าภาคนี้มีสัตว์ป่าเยอะ อ่า ใช่จริงๆด้วยว่ะ โอ้โห เห็นหมีเต็มๆครับ ว่าไงดุไหมเนี่ย สีแดงๆน่าจะดุ โอ้โห ยืนขึ้น เตรียมล่อเลย มีควยปะเนี่ย ตัวเมียแน่ๆ โอเค อย่าไปยุ่งกับมันเลย เราไม่ไปละลานมันก่อน มันก็ไม่ทำอะไรเราหรอก อย่าไปยุ่งกับมันครับ สัตว์ป่าพวกนี้ น่าจะอิงของจริง ไป ควบเลย เฮ้ย กองลาดตระเวน หลบ นั่นนะสงสัย สงสัย ไม่มีอะไรครับลูกพี่ ผมก็แค่ม้าตัวหนึ่ง ไม่มีอะไร ม้าไม่มีเจ้าของ อย่าคิดมาก เอาละลง แน่ๆ ไปตรวจเหี้ยอะไร มึงเห็นอะไรกัน ไม่ต้องสงสัย เป่าหัวตัวหน้า ชาร์จตัวหลัง ล็อกคอ คายออกมา นักโทษอยู่ไหน อ้าว มันบอกข้อมูลเกี่ยวกับคอนเทนเนอร์ เพื่อนอยู่ไหน
Map has been updated.
ไม่บอกเหรอ ไม่บอก รัดคอ เอาให้กระดูกกรอบ อืม ตัวนิ่มเลย <laughs> แล้วก็ทำการส่งแขก เรียบร้อย บินกลับบ้านไปเลย ไหนๆมันก็มึนแล้วนะครับ เอาไปด้วยซะเลย ถึงจะด้อยคุณภาพแต่ก็เอาไปยัดๆไว้ที่ฝ่ายวิจัย อาร์ แอนด์ ดี มันจะได้อาวุธเพิ่มเร็วๆ
He's coming too. Roger that.
เฮ้ยมาด้วยเหรอ รับทราบ มา มาร์กไว้ก่อน โห ทหารเกรดต่ำอย่างนั้นเลยว่ะ ไอ้เมื่อกี้ที่จับไปก็คงจะโง่ด้วย เช่นกันนะครับ จับแบบมั่วๆ ไม่ได้เช็คก่อน ไม่ทันได้มาร์ก วัดดวงกันเว้ย ไม่เก่งไม่เป็นไร ยัดเข้า อาร์ แอนด์ ดี วิจัยและพัฒนา โอเค ไป ขึ้นมา มันไกล ยังพอขี่ไปได้อยู่ มันคงไม่เห็นหรอก พวกนี้สายตาสั้น ทหารเหี้ยอะไรไม่รู้ ว่ายน้ำก็ไม่เป็น สายตาก็สั้น
That's the Huaxin barracks.
<laughs> เอาลง
The target is somewhere inside that outpost.
นี่แหละค่ายวัคซีน เป้าหมายอยู่ในนั้น
The Soviets consider him a traitor now,
พวก Soviet ม องเขาเป็นคนทรยศ
so he'll be treated like any other prisoner.
เพราะ ฉะนั้น สถานะมันก็คือนักโทษคนหนึ่ง มันหักหลังนะครับ แล้วมันติดต่อมาทางเราให้เรามาช่วย ถ้าเกิดช่วย
Analysis complete.
มันจะช่วยซ่อมแขนเทียมให้ ให้ข้อมูลทางด้าน Technic อะไรเงี้ย คือมึงเก่งว่างั้นเถอะ ประมาณว่าเอากำลังของเราไปแลกกับหัวสมองของมัน ก็ดี win-win เจ้าๆกันไป ได้ต้นไม้มาด้วย คลานไป ตอนนี้ตอนกลางวัน ไม่อยากจะวิ่งหัวโดเท่าไหร่ เราเนียนไปกับพุ่มหญ้า กลิ้งไป โอเค ลงเนินละ ไปต่อได้ มีไหมในป้อม ไม่มี มีแต่ป้อมปืน ไปก่อน มันมีสองตัวที่มองมาทางนี้ เราไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ เดี๋ยวรอมันหันไปก่อน แล้วเราค่อยวิ่งนะครับ ค่อยๆคลานไปเรื่อยๆ อุตส่าห์ใส่ลายเสือแล้ว เนียนไปกับพื้น แหมยังมองอยู่ โอเค ปล่อยมันไป กูก็คลานของกูต่อ มึงนี่โง่เนาะ <laughs> ข้าศึกคลานมาหน้าฐานมึงยังไม่เห็นเลย ไงมึง หันไปดิ ไม่มีอะไรหรอก กูแค่มาช่วยนักโทษเฉยๆ เฮ้ย หันแล้วเว้ย โอเค กูวิ่งละ
You have arrived at your destination.
ได้แล้ว <laughs> เข้าประชิดตัว ไอ้ค่ายที่มันเป็นจุดตรวจทางเข้านั้นเราผ่านมาเลย ไม่ต้องไปทำอะไร ทะลวงเข้าด้านข้าง เอา Assault Rifle มาเตรียมไว้ เผื่อปะทะหรือเราทำอะไรพลาด มันจะเป็นแผน B ของเรานะครับ เอาหันหลังโอเคเลย เฮ้ย ตัวนั้นเห็นป่ะ ไม่เห็นเดินผ่านไป งั้นกูเนียนเข้าไปเลยแล้วกัน เอ้ย แม่งหันมาพอดี อ่ะยังอยู่ ยังได้อยู่ กูจะข้ามกระสอบไป ข้ามไปเลย เฮ้ย ไม่เห็นอีก ไอ้ควายโง่ชิบหายมานี่ <laughs> นักโทษอยู่ไหน ตอบมาเดี๋ยวนี้ อ่า มันยอมบอกแล้ว โอเค หมดประโยชน์ ตายซะ ไม่ตายเปล่าครับ เราจะ booby trap ศพมัน
The map has been updated.
วางซีโฟไว้ เผื่อใครมาเห็น เราจะกดระเบิดแม่งเลย นี่แหละ เรียบร้อย ไป <laughs> ถ้าใครเริ่มวอสงสัยอะไรงี้ กูจะกดระเบิดทันที มึงได้ตายหากันเป็นกลุ่มแน่นอน booby trap นะครับ กับดักศพมนุษย์ เหี้ยไม่ได้อีกแม่งชันเกิน เออ สตาร์ทเครื่องไปเลย ดีดี ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก ขึ้นไปมันจะเห็นปะวะ ลอง อุ้ย เห็นด้วย ไม่ได้หรอก แกยังไงดี มันสงสัยแล้ว แกยังไง เฮ้ย บีบแตร บีบแตรเหี้ยอะไร อ๋อ บีบแตรทักเพื่อนมัน ไม่เกี่ยวกับกู magazine เล็ง ปาอัดกำแพง ฮ่าฮ่า เบี่ยงเบนความสนใจหน่อย อ้าว สน สน ดีมากครับ มึงสนเลย เสียง magazine กระทบกำแพง มึงก็ตกใจ โอเค กูมาแล้ว กูจะเข้าไปใกล้ๆ <laughs> ความตายคืบคลานเข้ามาแล้วโดยที่มึงไม่รู้ตัว เสร็จโจร เย้ เอามีดจ่อเลย ใครออกมาไอ้สัตว์
Where are your friends?
อ่ะ บอกตำแหน่งบลูปรินท์ เย้ ที่เหลือไม่บอกใช่ไหม ไม่เป็นไร ขอบใจมาก
The map has been updated.
ไม่ต้อง booby trap ใส่ตัวนี้ก็ได้ มันตายในมุมอับ ไม่น่าจะมีปัญหา โอเค เราจะเปลี่ยนแม็กใหม่ ใส่ให้พร้อม เผื่อต้อง full auto นั่นแหละ ขอดูไอ้ดอย อ่านี่ไงข้อมูลที่มันบอกเรามา กู mark เลย
Marker placed.
อ๋อ อยู่ตรงนู้นเหรอ ต้องเข้าไปข้างใน น่าจะเป็นค่ายใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้เคลียร์ การคุ้มกันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ เจาะง่ายมาก เท่าที่เห็น เคลียร์ ขวา ขวาก็เคลียร์ อะ ข้างหน้าไม่วะ mark ไว้ก่อน
Analysis complete.
หลบตรงนี้ หมุนแขนเทียม ไม่ได้ยิน ต้องเข้าไปใกล้ๆ กูมาแล้ว โอเค ขวาไม่มีอะไร กูจะรวบมึง สงสัย สงสัย <laughs> เสียงอะไร อ่ะ ส่งเสียงล่อเป้าหน่อย มาดูเร็ว เร็วเข้า มีเหี้ยอะไรอยู่หลังถังเนี่ย มาดูเร็ว ให้ไว ให้ไว พอมาแล้วก็รวบแม่งเลย เฮ้ย มีคนเห็น นั่งลง เฮ้ย คุยกันก่อน ใครมา
Where are the others?
เทปคาสเซ็ต กูไม่ได้จะเอาเพลงไอ้สัตว์ นี่นะมึง เดี๋ยวกูไปโหลด ในโฟร์แชร์ก็ได้
A map has been updated.
เฮ้ย ยัง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น หมอบลง โอเค reflex mode แล้วนอนยิงแม่งเลย มาดิสัตว์ ยิง อุ้ย ถักถาก ไม่เอา ไม่ตาย ซ้ำ ที่ไข่ด้วยเนี่ย ตายชัวร์ครับ <laughs> จุดตายสองจุด
You have arrived at your destination.
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต มึงฟื้นก็ให้มันรู้ไป โอเค ไป ปีน เฮ้ย มีคนเห็น ไหนวะ ที่นั่นหันหลังอยู่ อ้าว ไอตัวหน้า ใช่เลย ถ้ายิงมันตอนนี้ ไอตัวหน้าเห็นแน่นอน อย่าพึ่ง เดี๋ยวมันสงสัย เอาไงดี มันอยู่ไกล แม่งมองไกลขนาดนี้อะ เกือบไปแล้ว ตอนนี้เรายังเนียนอยู่นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเรามา เพชรช่างแม่งต้องเก็บ หมอบลงไปซะ ไม่เห็นครับผม โอเค ดีมาก ไอเซอร์ เราจะทำการ booby trap ตัวนี้ เพราะมันอาจจะเดินมาดูก็เป็นได้ วางไว้ ขณะนี้เรามี ซี โฟร์ สองตำแหน่ง จำไว้ใส่สมอง แน่ ยัง ยัง <laughs> ยังเหลือบมาเห็น ปล่อยให้มันมีชีวิตไปก่อน
You have arrived at your destination.
ถ้ามึงมา มึงได้แดกซี โฟร์ แน่ น่าจะอยู่ในซากตึกนี้แล้วมั้ง เพราะที่ mark ไว้มันชี้มาในนี้นี่หว่า เฮ้ยหวัดดีครับ ยิงเข้าตากรรมการล่วง
Always keep an escape route in mind when you head indoors.
จำทางหนีเอาไว้ด้วยล่ะถ้าเข้าไปในตึก
If you get surrounded, you'll have nowhere to run.
ถ้าเกิดถูกล้อมหนีไม่รอดแน่ ขอบคุณที่เตือน กูเข้าใจดี ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ กูเล่น Sniper Elite บ่อย Metal Gear ภาคเก่าก็เล่นมาแล้ว เรื่องพื้นฐานแค่นี้สบายใจได้ เออ เฮ้ย มันไม่สนว่ะ ต้องทำให้มันสนหน่อย สนยัง สนยัง เข้ามา เข้ามาดิเหี้ยอย่าลีลา มาแล้วเว้ย ออกซ้ายหรือออกขวาดี ขวาแล้วกัน เตรียมตัวชาร์จ เตรียมตัวชาร์จเป้าหมาย หนึ่ง สอง สาม ไป จับ มานี่ slow motion จับแบบหล่อๆ ใครออกมา นักโทษอยู่ไหน กูไม่ได้อยากรู้ว่าเพชรอยู่ไหน ไอสัตว์นี่ ตอบไม่ตรงคำถามตายซะ
The map has been updated.
ฮ่าฮ่า นักโทษน่าจะอยู่แถวนี้ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง น่าจะแถวนี้ มันต้องใช่สิ เออ นี่แหละ คลับคล้ายคลับคาอยู่ ช่วยด้วย โอเค กูมาช่วยละ ใช่ จริงๆด้วยนะครับ อยู่ในนี้เลย นอนแบบนุ่มๆ แสดงมึงโดนซ้อมมาแน่ๆ ใช่ป่ะ นักโทษป่ะ โอเค ระบุเป้าหมายชัดเจน นั่นแหละ หยิบมาเลย
Серьезно?
เฮ้ย มาช่วยจริงเหรอ
Протез.
เย็ด
Это протез.
นั่นแหละแม่งบ่นแต่แขนเทียมอย่างเดียว
Я его сделал.
ไอ้นี่มึงคงจะเป็นโอตาคุแขนเทียม
You have arrived at your destination.
มีคนเห็นว่ากลับทางเดิมดีกว่า
Обычные протезы —
มาทางไหนกลับทางนั้น
это скучно.
มึงบ่นแต่เรื่องเครื่องจักร เรื่องกลไก
Я специалист
ท่าทางไอ้นี่จะเก่งมากนะครับ
по бионике.
ดีเลย มึงมาซ่อมแขนเทียมให้กูหน่อย
Создаю биомеханические.
If there's nothing in the way overhead, you should be able to Fulton him.
โอเค ถ้า ไม่มีอะไรอยู่เหนือหัว ก็ฟูตอน extract ได้เลย
Можно сказать,
ถ้าเกิดเราส่งขึ้นบอลลูนในอาคารมันจะไปติดหลังคา นี่แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์
бионическая.
ส่งแขก ไป ซ่อมแขนเทียมให้กูหน่อย อุตส่าห์มาช่วยแล้วเหนื่อยเนี่ย <laughs> เออ น่าหนุก อยากเล่นบ้างวะ ในโลกแห่งความจริงมันมีไหมวะ <laughs> น่าเล่น โอเค มารับกูด้วย
Target extraction confirmed.
Please select a language.
Your objective's complete.
Objective complete แล้ว
Exfiltrate out of the hot zone by chopper.
เหลือแค่เอาชีวิตให้รอด
Helicopter
ออกจากเขตปฏิบัติ
Roger.
requested.
การ เรากลับทางไหนดีวะ สามร้อยแปดสิบห้า เมตร ถือ ซี โฟร์ ไว้ เผื่อต้องกดระเบิด ตรงนี้มีป้อมปืน เราจะเล่นเลยก็ได้แต่อย่าพึ่ง เพราะถ้าเกิดเราเล่นเดี๋ยวมันยิงปืนคกใส่ ไม่ดี เราจะไหลลงเขาไปอย่างนี้ สองตัวหัวโดอยู่ข้างล่าง ยังไม่มีใครรู้เลยเนี่ยว่าเราเข้ามา <laughs> ซี โฟร์ ไม่ได้ใช้เลยเว้ย แล้วกูจะได้กดระเบิดตูมตามอลังการ เหมือนในหนังไมเคิลเบย์ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไมเคิลเบย์ เอา bay riffer ไปก่อนแล้วกัน ลง ลงแม่งอย่างนี้เลย เป็นไงล่ะ เป็น step อย่างเท่ เฮ้ย มันเจอศพเพื่อนมาแล้ว เฮ้ย สงสัย สงสัย กดระเบิดเลย บึ้ม บึ้ม นั่นแหละ นู่นนู่นนู่น ไปสงสัยระเบิดนู่น เออ ไม่เกี่ยวกับกู กูเป็นแค่งูตัวหนึ่งที่เลื้อยเข้ามา แล้วกูก็กำลังจะเลื้อยออกไป ไหน cover เหรอ cover เหี้ยอะไร เฮ้ย ฝั่งซ้ายเห็น เก็บไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ย หมอบลง ข้างหน้าตัวหนึ่งหัวโด เล็ง เฮ้ย แม่ง ไอสัตว์ เอ้ย แม่งหมอบลงพอดี เก็บให้ได้ โอเค headshot เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง ในอาคาร ประทับบา ยิง ตาย เฮ้ย ยังไม่หมด ใบสอง เล็งขวา ประทับบา ยิง ล่วง <laughs> เฮ้ย มาวับ มาวับ มานี่ มันโวยวายกันใหญ่เลย มึงวอเหี้ยอะไรกัน กูไม่รู้ กูขึ้นมาหนีแล้ว
Support helicopter has arrived.
ขึ้นฮอแล้ว เว้ยฮอมารับกูแล้ว มาไวมาก เหมือนมีแท็กซี่ส่วน
Extraction arrived at Mother Base.
ตัว นี่คือ Uber สมัยก่อนมั้งเนี่ย <laughs> มาอย่างไว เอาละถึงแล้วโว้ย ไม่มีใครรู้เลยว่ากูมา มึงรู้อีกทีก็ตอนกูกำลังจะหนี เอ้ย ไอสัตว์กูจะไปเก็บดอกไม้ อ๋อ โอเค มัน มันลอย มันลอย ขอเก็บสักสองดอกแล้วกันนะ หนึ่ง
Golden Crescent.
สองอีกดอกหนึ่งเหลือไว้ เดี๋ยวไม่สวย
It's a type of medicinal plant.
ให้มันประดับ วิว
You can use that to make tranquilizer rounds more potent.
<laughs> โอเค กลับบ้าน มาขึ้นบอลลูนไปยัง น่าจะไปแล้ว อ่ะ เอาแกตลิงมาสาดไหน โอ้โห ไม่มีมุมยิง
Buddy departing area of operation.
อดเล่นเลย แม่ จริงๆเรา จะสลับด้านไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แต่อย่าเลย
Exfiltrated by
No sign of the enemy.
โอเคไม่มีศัตรูตามมา
Complete, boss.
Mission complete เสร็จสมบูรณ์ เฮ้ย จัดว่าเหนื่อยพอสมควรแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ อาร์ แอนด์ ดี level สิบ แล้ว เยี่ยมมาก น่าจะมีของเล่นใหม่ๆมาให้เรา
Extraction
The engineer we rescued has been extremely cooperative.
วิศวกรที่เราช่วยตัวมา ให้ความร่วมมืออย่างดี มาก
The guys on the R and D team are glad to have him aboard.
พวกเราในฝ่ายวิจัยและ พัฒนาดีใจมากที่มีเข้ามาร่วม ทีมแต่ประเด็นก็คือความสามารถของเขา
Thing is, his specialty isn't mechanics, but something called bionics, engineering based on
ไม่ใช่เครื่องกล แต่ว่าเป็นบางสิ่งที่ถูกเรียก ว่าชีวประดิษฐศาสตร์ไบโอนิก
biology.
เป็น วิศวกรรม
He's already submitted a proposal for modifying your prosthetic arm.
ที่เกี่ยวข้องกับชีววิทยา เขารับ เรื่องที่จะ modify แขนกลให้คุณแล้วถ้าคุณ
If you're interested,
สนใจ
go ahead and give the development order.
ให้คำสั่งพัฒนามาได้เลย นั่นก็แปลว่าเราสามารถอัปเกรดแขนเราได้แล้วนะครับผม โว้เย่ สะใจไวโจ โอ้โห unlock เพียบ โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส